สวัสดีจ้าทุกกุ๊กไก่มาแล้วค่ะทุกคน <laughs> วันนี้น้องกุ๊กไก่จะมาทำ ป่นปลานะคะ น้ำพริกปลานิลนะคะ ตอนนี้กำลังต้มปลาใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ตะไคร้เพื่อจะดับกลิ่นคาวนะคะ ตอนนี้ปลามันได้แล้วล่ะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะ เอามาตำละ เอา ก้างออก เอาแต่เนื้อมันนะคะ กุ๊กไก่ทำผักดองไว้ให้เจนนี่เขานะคะ ทีนี้ผักดองมันเป็นแล้วไม่นึกเมนูไม่ออกก็เลยจะทำป่นปลากินกับผักกาดดอง ผักกะหล่ำดองไม่ใช่ผักกาดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ โอเคค่ะโอ้สว่างไปไหมมันไม่เห็นอาหาร เดี๋ยวก่อน เอาปรับไฟก่อนพี่น้องมันสว่างไป นี่แค่นี้ก็พอ ตอนนี้เราแยก ปลาออกจากกระดูกแล้วนะคะ เราเอาแต่เนื้อมันนะคะ พริกขั่วหัวหอมกระเทียมคั่วค่ะ แต่กุ๊กไก่จะใส่พริกป่นด้วย เพื่อความเผ็ด โขลกหัวหอมกระเทียม พริกขั่วค่ะ เคยทำไปแล้วล่ะเนาะแต่ว่าอยากทำอีก เพราะว่าเคยมี FC ถามว่าอยากเห็นดูป่นปลาเขาคงหาไม่เจอนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในคลิปเก่าๆ <coughs> กุ๊กไก่เลยมาทำใหม่จ้ะ มีปัญหาไหมจ๊ะ สบายดีทุกคนนะคะ กุ๊กไก่หวังว่าทุกคนคงสบายดี ตำเนื้อปลาเลยค่ะ แต่ต้องเอาก้างออกดีๆนะคะ มันอันตรายนะคะ It's dangerous นะคะ มันจะติดคอ โขลกเนื้อปลาให้เข้ากันกับพริกจ้ะ แต่จะใส่พริกป่นอีกหน่อยนึงเพื่อความสะใจเพราะว่าเป็นคนแบบว่าซาเดสนิดนึงนะฮะ พอละเดี๋ยวทานไม่ได้ เจนนี่ก็ทานไม่ได้ค่ะ แป้งนัวนะคะใส่ตามใจชอบนะคะ น้ำปลาร้านิดหน่อย น้ำปลา ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าน้ำต้ม ตรงนี้เรามันใส่น้ำปลาร้าแล้วนะคะใครชอบน้ำมากก็ใส่ตามความต้องการนะคะแต่กุ๊กไก่จะใส่ไม่เยอะกุ๊กไก่ใส่แบบคลุกคลิก คลุกคลิกตะมุตะมีอะไรอย่างนี้ เป็นก้าง อีกสักหน่อยมั้ง กลัวไม่ยิ้ม <laughs> ใส่น้ำเยอะก็ได้กินเยอะค่ะใส่น้ำน้อยก็ได้กินน้อย เผ็ดเลยขอบอก ใส่พวกหอมซอยเลยนะคะสะระรงสะระแหน่ต้นหอมผักชี ทำไมมันง่ายจังเลยพี่น้อง ไม่เกิน5 นาทีเลย เสร็จแล้วก็โยนทิ้งค่ะไม่ต้องกินมันจะอ้วน จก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  จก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 กระปูเจ๊งบ่จ้า นี่คือป่นปลานิลน้ำคลุกคลิกนะคะ นี่ถ้าคนชอบน้ำเยอะก็ใส่เข้าไปเท่าที่เราชอบนั่นแหละค่ะ นะ กุ๊กไก่ไปแล้วนะจ๊ะทุกคนเอาละค่ะหญิงไก่ไปแล้วทุกๆคนค่ะหญิงไก่เหนื่อยมากวันนี้เพลียนะคะ so tired today นะคะ See you next my next video okay thank you ขอบคุณค่ะมิแจนพังงา <laughs> บ๊ายบายรักทุกคนนะคะ love you all ว่ะ